ไม้ติดบ้านแบร์วอส ก่อนจะไปดูกันต่อนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะตัวเธอ
ครับผม
ขอขอบคุณ Bear Watch ค่ะ
แบร์วอชนี่เลยฮะสะอาดมั่นใจ
ปลอดภัยทุกวัย
ปลอดภัยทุกวัยเพราะ
ใช่
เพราะว่า food grade พี่เจ
ว่า food grade แล้วตอนนี้นะเขามีไอ้นี่ฮะเครื่องพ่นแอลกอฮอล์
อ่า แบบเซนเซอร์
แบบเซ็นเซอร์ครับคือเอาง่ายๆเนี่ยมือคุณเนี่ยไม่ต้องไปแตะอะไรเลยวางตรงเนี้ยไว้บนรถ
ใช่
ใช่ค่ะ
หรือจะวางไว้หน้าบ้านพอ
อืม
อืม
คุณเปิดประตูบ้านเข้ามาคุณก็แค่ฟาดฟาดแค่นี้แ
ง่าย
สุดยอดแห่งความ AI เลยเนี่ย
ล้วก็ถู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  มันเจ๋งนะและที่สำคัญนะฮะราคามันถูกมากๆ
ใช่
ถูกต้อง
เท่าไหร่ครับคุณแอร์
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะเครื่องนะคะ
อ่าฮะ
1 เครื่องพร้อมกับแอลกอฮอล์ 500 มิลลิลิตรค่ะเพียง
ครับผม
699 บาทค่ะ ใช้ได้นานถึง
699 บาท3เดือน
เดือนเลยค่ะ
โอ้โหอยู่ได้นานนะนี่ผมใช้บนรถประจำนะวางไว้บน
ใช่
อืม
รถเลยแล้วก็เวลาคุณรับบัตรมาคุณก็ฟืดฟัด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 
ใช
ง่ายดี่ ไม่ต้องไปแตะอะไร
ง่ายดี
ใช่
นะอาจารย์เต้อย่าลืมเอาไปนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเข้าไปติดตามได้เลยฮะที่
แหลมครับ
LINE Official ว่าอะไรคุณแอร์
@bearwatch9 ค่ะ
เข้าไปได้เลยจ้า
ขอบคุณไม้ติดบ้านครับ
เป็นไม้มงคลฮะจะมีแบบหลายขนาดทั้งจิ๋วแบบมาเมะก็มีห
ใช่ครับ อ่า
อืม
รือจะเป็นแบบขนาดกระถางกลางกระถาง
ขนาดกลางขนาดใหญ่
ค่ะ
ใหญ่กระถางใหญ่ก็แพงหน่อยแต่
อืม
แต่สวยจริงครับ
สวยไหมสวยไหม
ไปดูมาแล้วทั้งเข็มทั้งโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ ไม่แพงนะคะ
มะขาม
ครับผม
400,000 ใช่ไหม
สวยมาก
400,000ไม่ถึง
อ๋อ
มะขาม
ใช่ครับ
อืม
ทำไมเราต้องปลูกมะขาม
คนได้เกรงขาม
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งมะขามเป็นไม้แปลก
อืม
มะขามกว่าจะโตเนี่ยเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยปี
โอ้โห
ครับอยู่ได้นานแน่นอน
ใช่ อยู่ในร้านแน่นอน
และของผมเนี่ยทำใส่กระถางเล็กๆเพื่อให้คุณเนี่ยเลี้ยงง่ายๆไม่
ค่ะ อืม
ใช่
ต้องไปใส่กระถางใหญ่แล้วต้นใหญ่หรือว่าไป
ใหญ่
อ๋อ
ปลูกฝังที่บ้านต้นใหญ่ๆไม่ต้องเราใส่กระถางเล็กๆแล้วเกรงขามในแบบฉบับแบบจิ๋วแต่แจ๋ว
ใช่ ถูกต้อง
ใช
อะไรแบบนี้
ใช่
่
นะหรือจะเป็นต้นไม้มงคลต่างๆนานามีเยอะแยะมากมายนะฮะลองเข้าไปติดตามได้เลยที่เพจไม้
ถูกต้อง ค่ะ
ไม้ติดบ้านครับ
ติดบ้านครับผมทำอะไรลูกหนูไปทำอะไรมา
เจรจาเขาครับ
อืม
เจรจาอะไรคือเมื่อสักครู่นี้นะ กล้องก็ไม่ได้ถ่ายอยู่ๆทีโอไปทำท่าอย่างนี้อยู่มุมด้านนู้นนะ
ครับ
ไปทำอะไรมาลูก
ไปให้ครูบาอาจารย์สื่อสารแล้วก็บอกกล่าวให้ครับ
ไปสื่อสารโอ้ยกล้องยังไม่ไปเลยแต่ลูกไปแล้ว
อืม
ไปสื่อสารก่อนแหละไปเจรจาเขาไปแล้วนะอ่ะถ้างั้นเรามีทางเลือกอะไรเขาได้บ้างณตอนนี้
ครับ
คำถามที่หนึ่ง มาอยู่อะต้องการอะไร
เขาตอบว่า
ต้องการที่อยู่ครับ
ต้องการที่อยู่
แล้วจะเอาชีวิตเด็กทำไม
เขาอยากรู้ว่าเด็กเป็นยังไงแล้วก็อยากมีลูกครับ
อยากมีลูก
อยากเป็นลูก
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 ครับ
มึง
เป็นลูกของ
เขาเกิดไม่ได้ ไม่ให้เกิด
ไม่มันคนละเวรกรรมกันคุณไม่เกี่ยวข้องกับเขาคุณไปยุ่งกับเขาไม่ได้คุณไปเกิดไม่ได้ คุณแค่หิวคุณอยากกิน คุณอยากกินเหล้าคุณอยากมีเครื่องเส้นนั่นคือที่คุณต้องการแต่คุณจะเอาอะไรเยอะแยะ
ถ้างั้นผมถามงี้ดวงวิญญาณเนี้ยเขามาจากด้านหลังแต่จริงๆแล้วเขามาอยู่ก่อนที่
คนนี้ใช่ไหมมาอยู่
คุณเบียร์จะมาอยู่นั่นก็คือเจ้าของเก่าตั้งแต่เจ้าของเก่าคราวนี้พอเขามาอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่มาตลอด1ปีเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณนี้ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
จนอยู่ๆเราท้องมาประมาณเดือนเศษเริ่มสื่อสารได้
คือต้องบอกงี้ว่า คนท้องเนี่ย
อ่าฮะ
ฮอร์โมนชนิดหนึ่งอ่ะมันจะพุ่งสูงมากกว่าปกติ
ครับ อ่า
ซึ่งโดยคนปกติผู้หญิงจะไม่มีฮอร์โมนตัวนี้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อสภาวะหนึ่งที่อยู่ดีฮอร์โมนจากหลักพันขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย
ครับ
เพราะกำเนิดชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้สภาวะปกติของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
เปลี่ยนไป
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถเหมือนสื่อกับอีกโลกหนึ่งได้
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ย
ก็เลยทำให้คลื่นพลังงานเนี่ยมันจูนเจอกัน
ใช่
พอมันเจอกันเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ดวงวิญญาณเนี้ยอยู่ๆเฮ้ยเขามีชีวิตเกิดขึ้นมาในท้องว่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะไปผุดไปเกิด
ใช่
แต่สิ่งที่เขากำลังทำที่ผมกำลังอธิบายให้เขาฟังนะว่าสิ่งที่เขากำลังทำกลับทำให้ คนที่จะเป็นแม่ที่คุณคิดว่าคุณอยากจะไปเกิดเนี่ย
อืม
เขากลัว
คุณแย่งเขาเกิดไม่ได้
เออนี่เขาต้องการแย่ง
ใช่
มึงแย่งเขาเกิดไม่ได้
เกิดนะ เออ
เขามีชีวิตแล้วเขามีจิตดวงวิญญาณใหม่แล้วมึงจะทำให้ดวงวิญญาณนี้สลายไปไม่ได้กูไม่อนุญาต
เขาก็พูดดีๆเขาเถอะเขายอมแล้ว
เขาบอกเขายอมแล้ว
ครับพูดดีๆเขาเถอะ
โอ๊ยหนูโกรธอ่ะ
โกรธคือคนมีลูกเนาะคนมี
คน
เข้าใจ
ฟิลคุณแม่
ลูกคนมีลูก
โกรธ
ฟิลคุณแม่จัดเต็ม
อ่าฮะ อ่าฮะ
โกรธไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ถ้าอยู่เนี่ยกูเชิญปู่มา
อ่า
ถ้ามึงทำอะไรเนี่ยกูจะให้ปู่จัดการมึง
เขาว่าไง
เขาก็โอเคเขายอมแล้ว
คราวนี้การ
ยอมแล้ว
ที่เขาจะยอมเราแบบเนี้ย เราควรยังไง
ยอมไม่จริงอ่ะ
เราควรทำอะไร
คืออย่างที่คุณแอร์พูดถูกต้องคือยอมอะยอมไม่จริงเพราะณวันนี้มาเต็ม
อ่า อ่า
item กันหมดทุกคนเต็ม steam เนี่ยเขาก็ต้องกลัวอยู่แล้วล่ะเพราะณวันนี้
อ่าฮะ
คืออย่างที่บอกว่า พอน้องจุดธูปบอกกล่าวพระแม่ธรณีเนี่ยคือเขาอะกลัว
ครับ
มาเต็มเลย
คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าจะไม่ให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก
อืม
หนึ่งน้องต้องหาพลังงานมาปิดกั้น
ครับ
หรือมาไว้เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามายุ่งในบ้านได้
อ่า
ต้องจัดวางหาพระหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตาม ที่มาคุ้มครองพลังของบ้านนี้ให้มากหรือแม้กระทั่งตัวน้องเองเนี่ย
อืม
นะครับไม่มีพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ
ครับ
คุ้มครองป้องกันยิ่งสภาวะตอนนี้คือสภาวะอ่อนแอมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งไม่มีเขายิ่งมาเขาเรียกอะไรมาแฝงมาแทรกมาทำให้รู้สึกมาทำให้ตกอกตกใจได้สูง
อืม
อ่าฮะ
อืม
อันเนี้ยยังท้องอ่อนๆซึ่งช่วง4 เดือนแรกเนี่ยอันตรายสำหรับคนท้อง
มันมากใช่พี่เจหนูเลยโกรธอ่ะ
ถ้าเกิดทำให้เขาตกใจแล้วลื่น
ครับ ครับ
ล้มมีปัญหาเลยนะ
อ่าฮะ
ใช่หนู
คราวเนี้ยผมเข้าใจเลยนะคือในการที่เราท้องในช่วงประมาณ1-3เดือนแรกเนี่ยอันนี้ต้องระวังที่สุดเพราะ
4 เดือนค่ะ
ใช่
ว่ามีโอกาสที่จะ
อืม
หลุด
หลุดได้ง่ายที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้นั่นคือเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ย
อืม
หลุดช่วงนั้น
ใช่
ใช่
เพราะว่ามีดวงวิญญาณหลายๆดวงเนี่ยมาก่อกวนอยากจะเกิดบ้างอยากจะเข้ามาแทนอยากจะจัดการดวงวิญญาณนี้ออกไปถ้าไม่แข็งแรงหน่อยก็กระเด็นออกไปหรือบางบ้านที่มีบ้านที่แบบ
อืม อืม
มีดวงวิญญาณแกร่งๆก็จัดการออกยิ่งง่ายเลย
ใช่เพราะฉะนั้นคนท้องก็จึงนิยมกัดเข็มกัดไว้ไง
อืม ใน
มีของแหลมๆกลักไว้
อ่าแต่เข็มกัดต้องเป็นเข็มกัดเงินนะ
เออไม่ว่าจะออกไปงานไหน่ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านตัวเองก็ควรจะมีอะไรแบบนี้
จริงๆแล้วอ่ะ ใช ใช่
อ๋อเอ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 อ
เนี่ยคือคติ
อ๋อฮะโอเคอ่ะคราวนี้ถ้าสมมุติว่า
อืม
จะเจรจา
อืม
ค่ะ
ครับ
เราคิดว่า เราควรเจรจาหรือไม่เจรจา
เจรจาครับ
อันนี้ในมุมทีโอนะเราสามารถมองต่างกันได้นะครับ
อืม อืม
ในมุมของทีโอบอกว่าควรเจรจา ในมุมของคุณแอร์ล่ะ
คือ แอร์สายแอร์สายไม่เอาไว้เนาะอืม
ในทางของอาจารย์เต้
คือ
เราควรเจรจาไหม
เจรจาเชิญออก
อืม
ไม่ต้องยุ่งกัน
อืม
ทางใครทางมัน
อืม
จบ
อ่ะ
กลางๆเลย
โอเคถ้างั้นสุดท้ายผมถามเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านคิดว่าไงครับ
ทำยังไงก็ได้ให้เอาออกอะค่ะ
ก็คือ
ไม่ให้เขาอยู่
ไม่ให้
ไม่เจรจา
ใช่เพราะว่าเขาทำให้เบียร์แบบกลัวค่ะกลัวกลัวแบบจิตตก
อือฮึ ครับ
จิตตกมากๆไม่เอาค่ะ
ไม่เอาอยู่นะ โอเคทีโอเราบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราตัดสินใจจะ
อืม
ไม่เอาเขาอยู่
ครับ
ตอนนี้เขามีท่าทีเป็นไง
เขาก็ดูแบบดีใจครับ
เขาก็ไม่อยากอยู่หรอ
เขาเริ่มไม่อยากอยู่แล้วครับเพราะโดนพี่แอร์พูดไปขนาดนั้นเขาก็
เพราะเขากลัวที่จะสูญสลาย
ครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนดวงจิตดวงวิญญาณของวิญญาณต่างๆเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถที่จะแตกดับสูญสลายแต่มันสามารถที่จะไปตกนรกใช้เวรกรรมต่างๆยิ่งกว่าเดิม
ครับ ยิ่งกว่าเดิม
ใช่
อ่าฮะ
และนั่นน่ะคือสิ่งที่
ใช่ มันกลัว
กลัว
นานกว่าเดิม
คราวนี้
เขาหลบหลีกมาอยู่
ผมลองให้แนวทางแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าแนวทางนี้คือส่งดวงวิญญาณเขาไม่ให้กลับมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้และให้เขาไปในภพภูมิที่ดีกว่านี้
อืม
เราสามารถทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำได้
อืม
คือ คนเนี้ยนะ
ครับ คุณแอร์ตอนนี้ผมรู้เลยว่ามองในแบบว่าคือ ไม่ไว้ใจ
เพราะว่า
ต่อให้ส่งไปก็ไม่ไว้ใจเพราะว่าเคยเจอมาแล้วที่บ้าน ที่
อืม
ที่อะไรที่จังหวัดอะไรนะนครสวรรค์
อ๋อ
อยู่ๆก็กลับลำ
อืม
คือมันไม่ใช่แบบนั้นพี่เจ
อืม
คุณตาคนนั้นอะนะบ้านนครสวรรค์อะ
อันนั้นเป็นเจ้าของบ้านนะ
อืม
ยังเป็นอารมณ์แบบว่าเขาอะ มีเจ้าของบ้านเขาเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
อ่า
มันเนี่ย แบบ ตอนเป็นมนุษย์อ่ะมันก็เกเรอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วจิตใจมันทำด้วยอะไรอ่ะมันจะเอาเด็กอ่ะ คือมึงแก่แบบมึงโตตายอ่ะมึงไม่ได้เป็นเด็กตายคือแบบ
ครับ
รู้ตัวเองมีสติสัมปชัญญะแล้วก็เรียนรู้สิทธิผิดชอบแต่เลือกความชั่วไว้เป็นบรรทัดฐานเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วจนตายเนี่ยแล้วจนพอตายเสร็จปุ๊บเขาจะท้องอ่ะแล้วคุณยังจะทำร้ายเด็กอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
คือคุณจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวผมจะ
เราเลยโกรธไงพี่เจ
ให้ข้อมูลคนดูก่อนนะ
อืม
ทุกๆคนจะได้ตัดสินใจแบบว่าไม่ได้มาบอกว่าทำไมเราใจร้ายจังหรือกำลัง
เออ
อืม
กระทำอะไรกันอยู่สิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่27ที่บอกว่าเขามาโอบกอดในครั้งที่2แตะตัวเราคราวนี้มันดันเกิดขึ้นเพิ่มอีกก็คือเมื่อวานซืนนี้เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้น
เลิกงานมาเงี้ยค่ะก็มานอน แต่คราวเนี้ยวันนั้นแฟนหยุดแฟนนั่งอยู่ข้างล่างแต่เบียร์นอนอยู่ข้างบน เสียงลูกบิดอะค่ะพยายามที่จะเปิด แต่ทั้งๆที่แฟนอยู่ข้างล่างนะคะมันก็เลยทำให้เบียร์รู้สึกว่า มันไม่อยากให้แบบมันกลัวอะพี่ มันทำให้เรา มันชัดเจนเกินไปอะค่ะ
นี่ขนาดอยู่ด้วยกัน2คนนะ
อืม
แล้วเขาทำอะไรอีก
อา
ไปอาบน้ำอาบท่าอีก
ใช่ๆ
อืม
เข้าห้องน้ำ
เขา
อืม
เปิดฝักบัว
มันได้ยินเสียงชัดเจนมากเลยค่ะคือว่าเสียงฝักบัวอาบน้ำอะ
อืม อืม
อ่าฮะ นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมัน
อืม
รบกวนและลุกเล้าความเป็นมนุษย์มากเกินไป
ใช่
อืม
ไปเริ่มไปยุ่งกับมนุษย์และเริ่มทำให้เขากลัวและต้องการจะให้เกิดเหตุการณ์1
อืม
หนึ่งสองสามสี่
2 3 4อะไรบ้างก็ไม่รู้
อืม
เลยทำให้จริงๆเราได้ข้อมูลพวกนี้มาเลยทำให้คุณแอร์รู้สึกโกรธขนาดนี้คนที่มีลูกอย่างอาจารย์เต้ก็โกรธจริงๆผมก็
อืม
อืม
โกรธนะว่า
อืม
อืม
เฮ้ยมันไม่ควรทำอะไรแบบนี้
ขอโทษนะคะ
อืม
เขารู้สึกไหมทีโอ
เขารู้สึกฮะ เขาเข้าใจแต่เขาอยากไปเกิดลูกครับ
เขารู้สึก
ไม่ได้
มันไม่ได้มัน
เพราะว่าเวรกรรมอ่ะคุณยังใช้ไม่หมด
มัน ไม่ได้ผูกกับเขา
ถ้างั้นสิ่งนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่อยากจะให้เราเนี่ยเป็นคนที่พูด
อืม
ผมอยากให้คุณเบียร์เนี่ยลองคุยกับเขาดูคุณเบียร์ลองมาเดินอยู่ตรงนี้ คุณเบียร์ลองคุยกับเขาดูว่า คุณเบียร์ต้องการอะไรแล้วไม่ต้องการให้เขาทำอะไร
คือเบียร์ต้องการที่จะให้เขาออกไปอะค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับเบียร์ เบียร์รู้สึกว่า มันจะใช้คำว่ามันล้ำเส้นน่ะค่ะ
อือฮึ
มันทำให้เบียร์กลัวทำให้เบียร์จิตตกทำให้เบียร์เครียด
อือฮึ
คือขอให้แบบออกไปอะอย่ามายุ่งกับลูกเบียร์ เบียร์ตั้งใจแบบ นานมากอะค่ะกว่าจะ
ไม่คุณจะพูดกันไม่ได้ต้องบอกว่าอย่ามายุ่งกับครอบครัวของเรา
ค่ะ
เออ
ใช่กลัวอันตรายด้วยค่ะกลัวอันตรายถึงลูก
ครับที่โอมานี่มา
เพราะลุงแกพิ้วไปพิ้วมาอยู่เนี่ย
เขาว่าไง
เขาก็โอเคได้เขาจะไม่มายุ่งแล้ว
ทุกอย่างตอนนี้เขายอมหมดนะ
แต่ถ้าอยากให้ไปเกิดจริงเดี๋ยวผมจะช่วยได้นะครับ
เรายังพอทำได้อยู่นะ
ครับ
เขาทำให้ ติดขัดด้วยไหมคะในเรื่องการงานการ
ไม่
ไม่เกี่ยวค่ะ
เงิน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนั้นเรื่องของชัยภูมินะ
อันนั้น เดี๋ยวเราว่ากัน
อืม
อ่า
แต่อันเนี้ยคือมันจะทำให้หนึ่งคุณตกอกตกใจ
ครับ
ค่ะ
และมันจะทำให้เกิดสถานการณ์ต่อไปคือหนึ่งลื่น หรือผวาหรือตกหรือกระแทกทำให้หลุด
อืม
พอหลุดในสถานการณ์ตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ เหมือนถึงคิวกูแล้ว
อืม
อืม
กูก็จะมาอยู่แต่คราวเนี้ยคนเราอ่ะมันไม่มีเวรกรรมต่อกัน มันไม่มีกรรมโดยทายาทกรรมโดยเผ่าพันธุ์เขามาอยู่กับคุณไม่ได้
เขาก็ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเขามาอยู่กับคุณคุณเคยได้ยินไหมลูกล้างลูกผลาญ
ค่ะ
เออ
ก็จะกลายเป็นแบบนั้นอีก
ใช่คุณก็ทุกข์เพราะว่า
อ่า
มันในสถานะลูกคุณก็ต้องรัก
ครับ
แต่กรรมมันไม่เคยมีต่อกันมันก็เป็นอะไรมาเกิดก็ไม่รู้เออเป็นแบบนั้น
อ่าฮะอืม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะจัดการเขาในแบบฉบับของเราแล้วกัน
เนี่ยแหละ
ครับ
นะ
อืม
อันนี้คือได้รับความอนุญาตจากเจ้าของบ้าน
ค่ะ
นะเพราะว่านั่นคือไม่ต้องการให้อยู่
ค่ะ ค่ะ ไม่ไว้ใจค่ะ
อ่ะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยว
จะร้องไห้แล้วนะ
หลังจากนี้เนี่ยตอนท้ายรายการเดี๋ยวเราจัดการดวงวิญญาณดวงนี้ให้นะครับแต่
อืม
ยังมีเรื่องราวของ
อยู่ที่เจอ
ตัวบ้าน ที่จะต้องทำยังไงไม่ให้สิ่งนี้กลับมา
ค่ะ
2 บ้านเนี่ย มีปัญหาตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
การงาน drop ลง
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอาจารย์เต้บอกว่า บ้านหลังนี้เนี่ย ถ้าอยู่ ผู้หญิงจะอยู่คนเดียว
หรือผู้ชายอยู่ก็ต้องอยู่คนเดียว
หรือผู้ชายจะอยู่คนเดียว
ใช่
มีโอกาสที่จะแยกห่างกันณตอนนี้เริ่มเป็นคือเราเพิ่งแต่งงานนะทุกคนก็แบบเฮ้ยก็เพิ่งแต่งงานแต่มันเป็นได้ไงตอนนี้ครับเขาทั้งคู่ผู้ชายทำงานกลางวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณเบียร์ทำงานกลางคืน
กลางคืนค่ะ
ทุกวันนี้แยกกันอยู่แทบจะไม่เจอกันเจอกันก็แบบ
เหมือนเจอกันแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมง
ไปแล้วนะบ๊ายบายไม่ทันได้ทำอะไรกันเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาแก้เรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง ข้างล่างครับไป
ค่ะ